เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับผู้กำกับคนนี้เขาก็ทำหนังออกมาเรื่องหนึ่งซึ่งโด่งดังมากๆรายได้ก็ดีคำวิจารณ์ก็ดีแต่ว่าปัญหาก็คือบทหนังที่เขาเขียนเนี่ยมันดันไปตรงกับนิยายขายดีเรื่องหนึ่งที่แต่งขึ้นเมื่อ50 ปีก่อนเพราะงั้นทางสำนักพิมพ์พวกเขาก็เลยฟ้องร้องผู้กำกับคนนี้ข้อหาละเมิดลิขสิทธิ์แต่ผู้กำกับเขาก็ไม่ยอมรับเขาก็บอกว่าเขาคิดบทหนังพวกนี้เองแน่นอนว่าไม่มีใครเชื่อหรอกมึงคิดเองได้ยังไงบทหนังกับเนื้อเรื่องนิยายมันก็ตรงกันตั้ง 98% ขนาดชื่อตัวละครยังเหมือนกันเลยทางผู้กำกับคนนี้เขาก็เลยต้องหาหลักฐานมาพิสูจน์ความจริงว่าเขาเนี่ยเป็นคนคิดบทหนังพวกนี้ขึ้นมาเองถ้าเกิดว่าเขาพิสูจน์ความจริงข้อนี้ไม่ได้เขาจะต้องติดคุก5 ปีแล้วก็เสียค่าปรับอีกเป็นล้านและสุดท้ายความจริงของเรื่องนี้จะเป็นยังไงและคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่องชยามสิงหาลอยถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าวาสุซึ่งตอนนี้เขาก็กำลังทำโปรเจกต์หนังสั้นของเขาอยู่แต่ด้วยความเรื่องมากของเขาทีมงานก็บ่นจะแย่อยู่แล้วเนี่ยเจ้าของ location ร้านกาแฟก็บ่นมึงเป็นเพื่อนกูก็จริงอ่ะแต่มึงใช้ร้านกูมา2 เดือนละนี่ขนาด2 เดือนแล้วยังหานักแสดงไม่ได้เลยแล้วคนที่มา audition วันแรกคนนี้ก็พูดเหมือนกับท่องบทมาและส่วนอีกคนนึงก็แสดงเป็นผู้ประกาศข่าวเลยและส่วนอีกคนนึงก็เป็นดาว TikTok หรือว่าอะไรก็ไม่รู้ปกตินี่เธอไม่ต้อง cast นะเธอแสดงหนังเลยนะโอเคงั้นก็กลับบ้านไปอีกคนนึงไปแล้วส่วนคนที่มา cast คนสุดท้ายนี่เหมือนจะเข้าท่าหน่อยแต่ทางวาสุเขาก็ไม่เอาอีกแสดงเก่งก็จริงอ่ะแต่ดูไม่ค่อยมีเสน่ห์เลยโอ้โหนี่เพื่อนตามหาใครอยู่เนี่ยก็คนที่มีท่าทางเป็นเสน่ห์เป็นธรรมชาติอะไรแบบนี้ไงทีนี้มองไปมองมาวาสุเขาก็หันไปถูกใจผู้หญิงอยู่คนหนึ่งพอดูไปดูมาจากทรงคนนี้แล้วใช่เลยผู้หญิงคนนี้เธอก็มีชื่อว่ากีรติพอวาสุเขาคิดว่าใช่เขาก็เลยติดต่อเธอมาช่วยเล่นหนังสั้นให้เขาหน่อยแต่ว่าเธอก็ไม่สนใจดูหนังเธอยังไม่ค่อยอยากจะดูเลยแล้วจะไปเล่นหนังเนี่ยนะแล้วพอเธอไม่สนใจวาสุเขาก็ตามไปถึงบ้านแล้วพอตามมาถึงขนาดนี้กีรติเธอก็กล่าวว่าจะแจ้งตำรวจพ่อของเธอก็เดินออกมาดูว่ามีเรื่องอะไรกันเนี่ยเพื่อนของวาสุก็เลยบอกว่าพวกเราแค่ชวนลูกสาวคุณมาทำหนังสั้นไงพ่อก็ถามว่าหนังสั้นนี่อัพลง YouTube ใช่ไหมอ๋อบน YouTube ก็ลงแล้วก็เอาไปส่งให้ค่ายหนังด้วยไงถ้าเกิดว่าโปรเจกต์นี้ผ่านวาสุเขาก็จะได้กลายเป็นผู้กำกับจริงๆกีรติก็ไม่เอาเรื่องนี้มันไม่ได้เกี่ยวกับเธอสักหน่อยในเมื่อไม่ยอมดีๆวาสุเขาก็เลยต้องใช้ทางเลือกสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเขาจะเอารูปนี้ไปให้พ่อคุณดูว่าคุณแอบดูดบุหรี่เอาน่ะถือว่าช่วยกันเขาเองก็ไม่มีตังจ้างดารามาแสดงหนังของเขาด้วยนี่เขาเองก็ลาออกมาจากบริษัทซอฟต์แวร์เพื่อมาทำหนังโดยเฉพาะเลยเนี่ยและส่วนพ่อของคุณก็เหมือนจะอนุญาตเห็นด้วยกับเรานะกีรติเธอก็บอกว่าเธอรับงานนี้ก็ได้แต่ว่าเธอให้เวลาแค่2 อาทิตย์นะเพราะว่าเธอต้องไปเรียนต่อและถ้าเกิดว่าระหว่างถ่ายทำมันทำให้เธอเดือดร้อนเมื่อไหร่เธอก็จะเลิกรับงานนี้ทันทีแล้วพออีกวันหนึ่งทีมของวาสุก็มารับเธอไปถ่ายทำแค่วันแรกก็น่าจะเหนื่อยแล้วแม่งมากันแต่เช้าเลยพอมาถึงสถานที่ถ่ายทำแล้วไหนช่างแต่งหน้าไอ้พวกนี้ก็หลอกเธอว่าช่างแต่งหน้าป่วยพอดีไงช่างเขาก็เลยส่งเครื่องสำอางมาให้งั้นแต่งเองเลยแล้วพอเปลี่ยน location ก็ต้องเปลี่ยนชุดแล้วไหนห้องเปลี่ยนชุดอ่ะเอานี่ไงในรถของเขาไงโอ้โห สุดยอดจะให้กูเปลี่ยนเสื้อผ้าบนทางด่วนเนี่ยนะเอาไม่เห็นเป็นไรเลยเดี๋ยวเขาเอาผ้ามาคลุมให้แล้วพอถึงฉากที่ต้องถ่ายทำตอนฝนตกวาสุเขาก็เลือกถ่ายตอนที่ฝนตกจริงๆเลยเขาก็ไม่อยากเสียตังค์ไปซื้อน้ำมาทำฝนไงซึ่งฉากนี้กิรติเธอก็ต้องร้องไห้ใช่ไหมวาสุเขาก็ชมแสดงดีมากเหมือนจริงมากแต่ว่ามันมีอยู่ฉากหนึ่งที่วาสุเขาใช้โดรนมาถ่ายบ้านสวยๆหลังหนึ่งซึ่งบ้านหลังนี้ก็เป็นบ้านของสสเขาก็เลยเรียกตำรวจมาเคลียร์ไอ้หนุ่มนี่สสเขาร้องเรียนมาเนี่ยนี่มาถ่ายหนังบินโดรนกันนี่มีใบอนุญาตไหมโอ้คุณตำรวจใครจะไปรู้ว่าต้องใช้อ่ะโอเคงั้นมึง3คนไปโรงพักด้วยกันเลยได้เขา3คนไม่มีปัญหาหรอกแต่ว่านักแสดงของเขาไม่เกี่ยวนะทางกิรติก็เกือบจะรอดอยู่แล้วถ้าพวกนี้ไม่ทักเนี่ยตอนแรกตำรวจก็เข้าใจว่าเธอเป็นคนในบ้านของสสซะอีกสุดท้ายทั้ง4คนก็ต้องไปโรงพักกันหมดแล้วคนที่มาประกันตัวก็คือพ่อของกีรติแล้วก็อย่างที่เธอบอกเอาไว้ถ้าเธอเดือดร้อนเมื่อไหร่เธอจะยกเลิกการถ่ายทำทันทีพอเป็นแบบนี้วาสุเขาก็เลยเข้าบทดราม่าค่าเช่าบ้านของเขาเขาก็เอามาทำหนังหมดเงินเก็บของเขาเขาก็เอามาซื้อกล้องหมดตอนนี้เขาก็ไม่รู้จะเอาเงินที่ไหนไปจ้างนักแสดงคนอื่นแล้วเนี่ยสงสัยชีวิตผู้กำกับหนังของเขาคงไปได้แค่นี้สุดท้ายวาสุก็ยอมมาเล่นหนังให้เหมือนเดิมแล้ววันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะถ่ายหนังกันระหว่างที่วาสุเขากำลังเตรียมกล้องอยู่ทางผู้ชาย4คนนี้ก็ถามเกียรติว่าเป็นนางเอกหนังเรื่องนี้ใช่ไหมงั้นพวกเขาขอถ่ายเซลฟี่ด้วยหน่อยดิแต่ว่าพวกนี้มันก็ไม่ได้มาถ่ายรูปธรรมดามันก็ถูไปเรื่อยและส่วนโทรศัพท์ก็พยายามส่องให้เห็นร่องนมเกียรติเธอก็โวยวายว่าไอ้พวกนี้มันทำอะไรเนี่ยไอ้พวกนี้เขาว่าพูดจาดูถูกและส่วนทางด้านวาสุพอได้ยินว่ามีคนมาดูถูกผู้หญิงเขาก็ของขึ้นก็เลยหยิบขาตั้งกล้องมาไล่ฟาดไอ้พวกนี้ตีกันไปตีกันมาวาสุเขาก็โดนฟาดหัวไปทีนึงวิ่งเลยแล้วพอเขาได้สติขึ้นมาเขาก็เหมือนไม่ใช่คนเดิมจากนั้นก็เอาขาตั้งกล้องมาไล่ฟาดไอ้พวกนี้ต่อเขาก็จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าไล่ฟาดไอ้พวกนี้จนขาตั้งกล้องหักเพื่อนก็ต้องรีบมาห้ามวุ่นวายกันทั้งตลาดแล้วเนี่ยแล้วพอวาสุเขาถ่ายทำหนังสั้นเสร็จทางค่ายหนังก็ถูกใจในผลงานของเขามากเพราะงั้นพวกเขาก็เลยตกลงเซ็นสัญญากับวาสุแล้วก็จ่ายเงินล่วงหน้าให้เขาด้วยและส่วนเรื่องบทหนังที่จะทำกันต่อวาสุเขาก็ขอเวลาเดือนหนึ่งแต่พอเขาเขียนไปเขียนมาบทเริ่มตันวาสุเขาไม่รู้จะเขียนบทไคลแม็กซ์ของเรื่องยังไงดีและระหว่างที่เขียนไปเขาก็นั่งดื่มไปด้วยจากนั้นอยู่ๆอาการวิ้งของเขาก็กลับมาอีกรอบหนึ่งและเวลาที่เขาวิ้งอยู่ในหัวเนี่ยจากที่เป็นคนถนัดขวาก็จะกลายเป็นคนถนัดซ้ายและส่วนหูของเขาก็เหมือนจะมีเลือดไหลออกมาจากนั้นวาสุเขาก็พิมพ์บทหนังได้ไหลลื่นเลยเจ้าของค่ายเขาก็อ่านเรียบร้อยนี่บทสุดยอดเลยเนี่ยโดยเฉพาะจุดไคลแม็กซ์คุณคิดพล็อตเรื่องแบบนี้ได้ไงเนี่ยก็นั่นน่ะสิกูคิดได้ไงวะและในเย็นวันนั้นพวกของวาสุก็มานั่งฉลองด้วยกันเกียรติเธอก็มาแสดงความยินดีด้วยได้เป็นผู้กำกับตัวจริงสักทีแล้วพอนั่งกินกันไปสักพักหนึ่งเพื่อนก็รู้สึกได้ว่าสองคนนี้มันมีอะไรเปล่าวะแล้วพอถึงเวลาแก๊งของวาสุก็กลับกันหมดตอนนี้ก็เหลือกันแค่2คนแล้วมองตาก็รู้ใจและระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังนัวกีรติก็กำลังดูดหูอยู่เลยอยู่ๆวาสุเขาก็พูดว่าโรซี่อ้าวคืนนี้จบการแสดงแต่เพียงเท่านี้เกียรติเธอก็ถามว่าโรซี่นี่ใครเนี่ยโอ้โหอยู่บนเตียงกับกูนึกถึงเมียเก่าซะอย่างนั้นทางวาสุเขายังจำไม่ได้เลยว่าเขาพูดอะไรออกไป วาสุเขาก็พยายามอธิบายว่าเขาไม่รู้จักคนที่ชื่อโรซี่ด้วยซ้ำแต่ว่าก็ไม่ทันแล้วจบและคืนนี้ทีนี้วาสุก็มาเล่าเรื่องนี้ให้เพื่อนฟังทางเพื่อนก็คิดว่าจบแล้วมึงหาหญิงใหม่เหอะเอางี้ดีกว่าเรื่องผู้หญิงปล่อยไปเหอะมึงโฟกัสเรื่องหนังมึงดีกว่าตอนนี้ต่อให้แก้ตัวยังไงก็คงฟังไม่ขึ้นน่ะเพราะงั้นทางวาสุเขาก็เลยตั้งใจทำงานของเขาก่อนดีกว่าแล้วจากนั้นพอถึงวันฉายจริงวาสุเขาก็ลุ้นว่าผลตอบรับมันจะเป็นยังไงมั่งพอหนังจบคนดูก็ออกมาจากโรงเพื่อนเขาก็เลยถามให้ว่าเป็นไงมั่งหนังหนุกไหมและคนที่ยืนข้างๆเขานี่ผู้กำกับหนังเรื่องนี้เลยนะโอ้โหนี่ผู้กำกับมาเนี่ยหนังของพี่ดังแน่นอนงั้นเอางี้ดีกว่าขอถ่ายรูปด้วยเลยเดี๋ยวดังแล้วจะไม่ได้เจอกันอีกและจากนั้นไม่นานเจ้าของค่ายเขาก็เดินมาบอกวาสุว่าทางค่ายหนังที่มุมไบเขาโทรมาพวกเขาก็บอกว่าจะเอาหนังเรื่องนี้มาทำเป็นเวอร์ชั่นภาษาฮินดีเพราะงั้นวาสุนายต้องไปกำกับหนังเรื่องนี้อีกรอบนะทางเพื่อนก็ดีใจแทนที่เพื่อนเราเป็นผู้กำกับหนังบอลิวูดแล้วเว้ยจากนั้นวาสุเขาก็มาแถลงข่าวที่มุมไบกับค่ายหนังบอลิวูดถ้าเกิดว่ากำกับหนังเรื่องนี้เสร็จทางวาสุเขาก็จะถูกจ้างให้ทำหนังอีก2เรื่องโดยความที่หนังของวาสุมันดังมากๆตอนนี้แต่ว่าอยู่ๆก็มีตำรวจมาจับเขากลางงานข่าวทางวาสุเขาก็ยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยว่าเขาทำผิดอะไรและด้วยความที่วาสุเป็นผู้กำกับหน้าใหม่ชื่อดังประเด็นของเขาตอนนี้ก็โด่งดังไปทั่วประเทศเพราะว่าหนังที่เขาเอามาทำนั้นไปตรงกับนิยายเรื่องหนึ่งและเจ้าของลิขสิทธิ์ก็เป็นสำนักพิมพ์ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศเพราะงั้นพวกเขาก็เลยยื่นฟ้องร้องวาสุแล้วพอก็เห็นนิยายเรื่องนี้แล้วเอามาเทียบกับหนังของวาสุทุกคนก็คิดเหมือนกันหมดว่านี่ลอกกันมาชัดๆและส่วนทางด้านกิรติเธอก็เพิ่งรู้ข่าวของวาสุเหมือนกันตอนแรกเธอก็ว่าจะไม่สนใจแล้วแต่พอเธอเห็นเสื้อที่วาสุใส่เสื้อตัวนี้เธอก็ซื้อให้ก่อนที่ทั้งสองคนจะทะเลาะกันตอนนั้นเธอก็บอกกับวาสุว่าถ้าดังแล้วอย่าลืมใส่เสื้อตัวนี้ออกงานด้วยนะกิรติเธอก็เลยรู้ว่าวาสุยังคิดถึงเรื่องเธออยู่และส่วนทางด้านเพื่อนของวาสุก็พยายามติดต่อหาทนายแต่ว่าทนายแต่ละคนก็ไม่มีใครรับเคสนี้เลยเพราะงั้นกิรติเธอก็เลยจัดหาทนายเก่งๆที่เธอรู้จักคนหนึ่งให้ทนายคนนี้ก็มีชื่อว่าปัทมาเป็นลูกพี่ลูกน้องของเธอเองเธอก็กล่าวว่าจะขอคุยกับลูกความของเธอก่อนและส่วนทางวาสุที่โดนจับมาตอนนี้ทางตำรวจก็ยังไม่ให้ประกันตัวปัทมาก็แนะนำตัวว่าเธอเนี่ยคือทนายของวาสุเองอ๋อเข้าใจแล้วแล้วพวกนั้นจับเขาเรื่องอะไรเนี่ยก็สำนักพิมพ์รายใหญ่ที่สุดในอินเดียยื่นฟ้องร้องคุณไงข้อหาที่คุณละเมิดลิขสิทธิ์ของเขาและเอานิยายของเขามาทำเป็นหนังของตัวเองทั้งบททั้งเนื้อเรื่องคุณก็คัดลอกมาหมดเลยวาสุเขาก็ไม่เชื่อไม่จริงอ่ะเขาเนี่ยนะไปก๊อปหนังคนอื่นมาโอ้ยังจะเถียงอีกดูนิยายกับบทหนังที่คุณเขียนนี่เนี่ยรายละเอียดมันเหมือนกันทั้ง 98% ขนาดชื่อตัวละครยังเหมือนกันเลยเอางี้นะเธอแนะนำให้ยอมรับผิดดีกว่าอย่างเลวร้ายสุดก็คงติดคุกประมาณ6เดือนหรือว่าถ้าอย่างโชคดีหน่อยก็เสียแค่ค่าปรับอ้าวเดี๋ยวนะสรุปว่ากูผิดเลยนะไอ้นางพวกนี้เขาก็คิดบทขึ้นมาเองเมื่อ2ปีก่อนแล้วเขาก็จดลิขสิทธิ์ของเขาเรียบร้อยแล้วด้วยไอ้พวกนั้นต่างหากที่ขโมยลิขสิทธิ์ของเขาหรือเปล่าแต่ว่านิยายพวกนี้มันตีพิมพ์เมื่อ50ปีก่อนไงวาสุเขาก็ช็อกไปเลยไอ้นี่แม่งจดลิขสิทธิ์นานกว่ากูอีกแต่เขาก็ยืนยันนะว่าบทละครของเขาไม่ได้ก๊อปหนังสือเล่มนี้มาจริงๆแล้วว่าแต่คุณทนายเหรอคุณอยู่ข้างใครกันแน่เนี่ยมาถึงจะให้เขาสารภาพผิดอย่างเดียวไม่ช่วยกันเลยถ้างั้นคุณมีหลักฐานอะไรไหมว่าคุณไม่ได้ก๊อปงานคนอื่นมาเอาเรื่องแบบนี้มันหน้าที่ทนายไม่ใช่หรือไง ถ้าเกิดว่าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องมาเป็นทนายของเขาเด็กปัทมาก็ไม่เป็นแม่งแล้วกูไปดีกว่าจากนั้นเธอก็ออกมาเจอกับทั้งสองคนเธอก็ไม่เอาว่าเธอทำคดีให้คนแบบนี้ไม่ได้หรอกคดีแบบนี้มันก็ไม่ได้ซับซ้อนอะไรเลยแต่ลูกความคนนี้ไม่ได้ให้ความร่วมมือกับเธอแล้วเธอจะช่วยยังไงและอีกอย่างหนึ่งทนายของฝ่ายตรงข้ามเป็นใครรู้ไหมทนายคนนั้นมีชื่อว่ากฤษณะเขาก็เป็นระดับอาจารย์ของทนายเลยนะไปเถียงสู้กับคนแบบนั้นยังไงก็แพ้คดีแถมอีกอย่างหนึ่งทนายกฤษณะเนี่ยถือว่าเป็นไอดอลของเธอเลยเอาถ้างั้นก็ดีสิคุณนี่ก็เป็นโอกาสแล้วไงที่คุณจะได้เอาชนะไอดอลของคุณเนี่ยแล้วพอถึงวันขึ้นศาลทนายกฤษณะเขาก็บอกว่าลูกความของเขาเนี่ยบริษัท SR Publisher พวกเขามีผลงานมากมายเป็นของตัวเองแต่ปัญหาก็คือไอ้ผู้กำกับคนนี้ดันไปคัดลอกผลงานของพวกเขาไงและผลงานชิ้นนี้ก็ถูกตีพิมพ์เมื่อปี 1970 และเจ้าของผลงานชิ้นนี้เขาก็มีชื่อว่าชยามสิงห์ลอยและนิยายที่ชยามแต่งและบทหนังที่วาสุแต่งทั้งสองเรื่องมันก็เหมือนกันหมดเลยเพราะงั้นตามมาตรา 63 ตามกฎหมายการละเมิดลิขสิทธิ์เขาขอฟ้องร้องให้วาสุติดคุก 5 ปีแล้วก็ถูกปรับเป็นจำนวนเงิน 10 ล้านรูปีแล้วก็รวมถึงรายได้จากหนัง 50% ต้องตกเป็นของลูกความของเขาในทนายกูบอกว่าติดคุกร้ายแรงสุดก็ 6 เดือนไงนี่แม่งเอากูไปประหารยังง่ายกว่าอีกมึงเนี่ยปัทมาก็ชอบเลยสมแล้วที่เป็นไอดอลของเธอวาสุเขาก็นึกในใจนี่เขายังมีโอกาสรอดใช่ไหมเนี่ยมึงไม่รอดหรอกยอมรับผิดไปเถอะวาสุก็ยืนยันเหมือนเดิมว่าเขาไม่ได้ก๊อปงานคนอื่นปัทมาก็เลยบอกว่าข้อกล่าวหาทั้งหมดเป็นข้อกล่าวหาเท็จและลูกความของเธอจะไม่มีความผิดจนกระทั่งพิสูจน์ข้อเท็จจริงได้โอ้โหคุณทนายมันจะไม่มีหลักฐานได้ไงเนื้อหาเหมือนกัน 98% ขนาดนี้ยังบอกว่าไม่ก๊อปอีกเหรอถ้าไม่ได้ก๊อปกันมาแล้วจะเขียนเหมือนกันขนาดนี้ได้ไงแค่หลักฐานแค่นี้ก็ทำให้ศาลเชื่อแล้วเนี่ยว่ามีความผิดจริงแล้วคุณทนายจะพิสูจน์ยังไงว่าเขาไม่ผิดวาสุก็ขอพูดเองเขาไม่ได้ก๊อปงานใครมาจริงถ้าเกิดว่าไม่เชื่อก็พาเขาเข้าเครื่องจับเท็จเลยเดี๋ยวนะถ้าไปเข้าเครื่องจับเท็จแล้วมึงจะรอดไหมเนี่ยทีนี้ก็เข้าทางทนายอีกฝั่งหนึ่งเลยถ้างั้นเพื่อความชัดเจนก็เข้าเครื่องจับเท็จกันไปเลยต่างฝ่ายจะได้ประหยัดเวลาไม่ต้องมานั่งเถียงกันด้วยสุดท้ายศาลเขาก็สั่งให้วาสุลองเข้าเครื่องจับเท็จแต่พอผลมันออกมาเครื่องจับเท็จก็บอกว่าวาสุเขาไม่ได้โกหกนั่นไงกูบอกแล้วว่ากูไม่ได้ลอกงานทนายกฤษณะเขาก็เลยบอกว่าหลักฐานจากเครื่องจับเท็จมันเป็นแค่หลักฐานสนับสนุนแค่นั้นเองมันก็ไม่ใช่หลักฐานที่ยืนยันความจริงสักหน่อยเพราะงั้นแค่หลักฐานจากเครื่องจับเท็จแค่นี้ก็ยังพิสูจน์ไม่ได้อยู่ดีว่าเขาไม่มีความผิดทางปัทมาเธอก็เลยอยากจะขอเวลารวบรวมหลักฐานเพิ่มเพราะงั้นเธอขอให้มีการประกันตัวชั่วคราวทางศาลเขาก็เลยอนุมัติให้วาสุไปหาหลักฐานเพิ่มเติมมาและหลังจากนั้นอีก3วันเราจะมาพิจารณาคดีกันใหม่แล้วพอวาสุถูกปล่อยตัวออกมาตัวเขาเองก็ยังงงอยู่เลยว่าทำไมงานเขียนมันเหมือนกันขนาดนั้นวะแล้วคนเขียนที่ชื่อชยามสิงห์ลอยนี่เป็นใครกันแน่เนี่ยทางปัทมาเองเธอก็หาข้อมูลของผู้ชายคนนี้มาละชยามสิงห์ลอยเขาก็มีพี่ชาย3คนและส่วนตัวเขาก็เป็นน้องคนเล็กสุดของบ้านประวัติของเขาเขาก็คือนักเขียนแล้วก็เป็นนักเคลื่อนไหวทางสังคมและตั้งแต่ปี 1977 ก็ยังไม่มีข้อมูลระบุเลยว่าเขาไปอยู่ที่ไหนตอนนี้ก็ยังไม่มีใครรู้ว่าเขาเสียชีวิตไปแล้วหรือว่ายังมีชีวิตอยู่กันแน่และในปี 1985 พี่ชายของชยามทั้ง3คนก็ประสบอุบัติเหตุแล้วคนที่บริหารบริษัทอยู่ตอนนี้ก็คือลูกๆของพี่ชายพวกเขาเนี่ยแหละสรุปง่ายๆคนที่บริหารบริษัทอยู่ตอนนี้ก็คือพวกหลานของชยามและส่วนรูปถ่ายที่ชัดเจนของเขาก็ยังไม่มีเลยมีแค่รูปวาดแค่นั้นและส่วนหนังสือบางเล่มที่ชยามเขียนบางเล่มก็เป็นภาษาเตลูกูทางวาสุเองเขาอ่านภาษาเตลูกูไม่ออกหรอกแต่พอเขาลองอ่านรอบนี้อยู่ๆเขาก็เหมือนจะอ่านออกพอวาสุเริ่มเหม่อเพื่อนของเขาก็ทักว่ามึงเป็นอีกแล้วเหรอเหม่อลอยทีไรเลือดออกที่หูทุกทีเกียติเธอก็ถามว่านี่เป็นบ่อยไหมเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาก็เป็นมาหลายครั้งแล้วนะตอนที่ทะเลาะกันตอนนั้นเขาก็เป็นตอนที่เขียนบทหนังอยู่เขาก็เป็นเหมือนกันพอพาไปหาหมอหมอก็บอกว่าน่าจะเป็นเพราะอาการเครียดด้วยความที่กีรติเธอเรียนทางด้านจิตวิทยามาเธอก็เลยเอาเรื่องนี้มาเล่าให้อาจารย์ฟังทางอาจารย์ก็คิดว่าเป็นเคสที่น่าสนใจดีไม่แน่ว่าผู้ชายคนนี้เขาอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในใจของเขาก็ได้งั้นลองสะกดจิตเขาดูไหมจะได้รู้ไงว่าเขาคิดอะไรอยู่จากนั้นกีรติเธอก็ลองพาวาสุมาสะกดจิตดูทางอาจารย์เขาก็ให้วาสุกินยาผ่อนคลายก่อนอาจารย์ก็ถามว่ารู้ไหมว่าวันนี้วันที่เท่าไหร่วาสุที่เริ่มเคลิ้มเขาก็บอกว่าวันที่17สิงหาคมปี2021ถ้างั้นคุณจำวันที่คุณโดนจับได้ไหมเขาโดนจับวันที่12สิงหาคมแล้วหนังของคุณออกฉายครั้งแรกเมื่อไหร่ก็วันที่7กรกฎาคมปี2021ถ้างั้นขอย้อนเวลาไปอีกนิดนึงคุณจำวันที่คุณเขียนบทเสร็จได้ไหมเป็นวันที่19ตุลาปี2020วันนั้นเขาก็เครียดมากเพราะคิดว่าจะส่งบทหนังไม่ทันแล้วมีอะไรเกิดขึ้นในวันนั้นอีกไหมวาสุเขาก็พยายามนึกอยู่พักหนึ่งพอนึกไปนึกมาท่าทางของเขาก็เปลี่ยนจากที่กระดิกนิ้วอยู่ข้างขวาเขาก็มากระดิกข้างซ้ายแทนจากนั้นวาสุเขาก็พูดมาคำหนึ่งว่าโรซี่เอาแล้วไงโรซี่โจทย์เก่าเลยอาจารย์ก็สังเกตเห็นแล้วว่าวาสุเลือดออกที่หูตอนนี้ถ้างั้นคนที่ชื่อโรซี่นี่ใครเหรอวาสุก็บอกว่าโรซี่คือภรรยาของเขาเองถ้างั้นโรซี่ภรรยาของคุณเอานิยายพวกนี้มาให้คุณอ่านใช่ไหมวาสุเขาก็บอกว่าไม่ใช่ตอนนั้นนิยายพวกนี้ยังไม่ถูกตีพิมพ์ด้วยซ้ำเดี๋ยวนะนี่คุณจำได้ไหมว่านี่ปีอะไรก็ปี1969ไงถ้างั้นตอนนี้คุณมีชื่อว่าอะไรเขาชื่อว่าชยามสิงห์ลอยย้อนกลับไปในปี1969ผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าชยามสิงห์ลอยหน้าก็คล้ายๆกับวาสุก็ต่างกันแค่หนวดและเมื่อ50ปีก่อนเนี่ยเป็นยุคที่ค่อนข้างแบ่งชนชั้นวรรณะหนักมากซึ่งชยามเขาก็เห็นว่าจันทานคนนี้กำลังขอน้ำจากชาวบ้านอยู่และในสมัยนั้นใครที่เป็นชนชั้นจันทานนี่ต่ำยิ่งกว่าทาสซะอีกพวกเขาก็ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะไปแตะบ่อน้ำด้วยซ้ำชยามก็ไม่เข้าใจเลยแล้วพวกเองจะกลัวอะไรกันวะไม่เห็นต้องมานั่งขอน้ำคนอื่นเลยก็เดินไปตักเลยก็จบแล้วเนี่ยแน่นอนว่าชาวบ้านก็ด่าไอ้นี่แม่งเอาอีกแล้วสร้างเรื่องอีกแล้วชยามเขาก็ถามชาวบ้านแล้วมีปัญหาอะไรน้ำพวกนี้มันก็มาจากดินไม่มีใครเป็นเจ้าของสักหน่อยและอีกอย่างหนึ่งถ้ามีปัญหากับจันทานมากพวกมึงไม่ย้ายไปอยู่ที่อื่นนะทั้งดินทั้งอากาศทั้งน้ำมันก็เป็นของทุกคนนั่นแหละถ้าคิดว่าตัวเองอยู่สูงกว่าก็อย่าใช้อากาศอย่าใช้น้ำร่วมกันดิในเมื่อชาวบ้านขู่ชยามไม่ได้พวกเขาก็ไปขู่จันทานแทนลองพวกเองมาแตะน้ำดูพวกเขาจะเผาบ้านมึงให้วอดเลยพวกจันทานพวกนี้ก็ไม่เอาแล้วกลับดีกว่าชยามเขาก็เลยหมั่นไส้จับจันทานคนนี้โยนลงในบ่อน้ำซะ นี่เขาช่วยกูหรือเปล่าวะทีนี้ก็หมดปัญหาเรื่องบ่อน้ำเป็นของใครสักทีถ้าใครอยากแบ่งชนชั้นอยู่ก็ไม่ต้องกินน้ำก็จบเพราะว่าน้ำพวกนี้โดนตัวจันทานไปแล้วไงและส่วนเองก่อนที่จะไปเผาบ้านเขาเนี่ยอย่าลืมนะว่าเขาเองก็รู้จักบ้านของลุงเหมือนกันแล้วพอชยามกลับมาที่บ้านเขาก็จะมีปัญหากับพี่คนโตตลอดยิ่งชยามทำตัวแบบนี้แล้วครอบครัวของเราจะอยู่หมู่บ้านนี้ยังไงไม่แน่สักวันหนึ่งเดี๋ยวก็โดนไล่ออกทั้งครอบครัวหรอกและพี่คนที่สามของชยามที่ชื่อว่ามาโนดเขาก็เป็นพี่คนเดียวเลยที่ไม่มาทะเลาะกับชยามชยามก็บอกมาโนดว่าคืนนี้เขากะว่าจะหนีออกจากบ้านสักหน่อยเขาก็ต้องการทำตามอุดมการณ์ของเขาถ้าเกิดว่าเขาไม่ทำอะไรสักอย่างหนึ่งสังคมนี้ก็คงไม่เปลี่ยนและชยามเขาก็กล่าวว่าจะนั่งเรือข้ามไปอีกฟากหนึ่งเพื่อไปนั่งรถไฟแต่ว่าคนแจวเรือก็ดันไปที่งานเทศกาลซะงั้นซึ่งปกติชยามเขาก็ไม่เคยเคารพเทพเจ้าอะไรอยู่แล้วเพราะงั้นงานเทศกาลอะไรเขาก็ไม่เคยไปแล้วพอรอบนี้เขาก็กล่าวว่าจะมาตามคนแจวเรือที่งานแต่พอมาถึงงานจริงเขาก็ยืนดูนางรำอยู่สักพักหนึ่งขนาดนางรำรำจบแล้วคนแจวเรือเดินมาเจอพอดีนี่เฮียมาตามเขาไปแจวเรือใช่ไหมตอนนี้ช่างอุดมการไว้ก่อนกูสนใจผู้หญิงมากกว่าตอนนี้ชยามเขาก็ไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงพวกนี้เต้นเสร็จแล้วต้องเข้าไปในวัดด้วยเนี่ยอ๋อผู้หญิงพวกนี้ก็คือเทวทาสีไงเอาง่ายๆพวกเธอก็เหมือนกับเมียของเทพเจ้านั่นแหละเพราะงั้นคนธรรมดาอย่างเราก็ไม่มีสิทธิ์มองผู้หญิงพวกนี้หรอกและอีกอย่างหนึ่งพอพวกเธอเต้นเสร็จเธอต้องกลับไปอยู่ในวัดเหมือนเดิมเห็นเขาบอกกันว่าในวัดนี่มีแต่ความสนุกนะเนี่ยผู้หญิงพวกนี้ถวายงานให้เทพเจ้าอย่างดีเลยและเทพเจ้าที่ว่าเนี่ยก็คือนักบวชคนนี้และคืนนี้ก็เหมือนเดิมเขาก็เลือกผู้หญิงคนหนึ่งไปร่วมหลับนอนด้วยผู้หญิงพวกนี้ก็ขัดขืนอะไรไม่ได้ถ้าเกิดว่าถูกเรียกก็มีแต่ต้องไปและส่วนทางด้านชยามตอนนี้เขาก็คิดถึงผู้หญิงอยู่คนหนึ่งและคืนนี้เขาก็มาดูเธอเต้นเหมือนเดิมพอช่วงเต้นเสร็จเขาก็เลยได้จังหวะเข้ามาคุยพอดีชยามเขาก็อยากรู้จักชื่อจังเลยไปเที่ยวข้างนอกด้วยกันไหมแต่ว่าไมตรีก็ยังไม่ทันได้ตอบอะไรเพื่อนของเธอก็รีบมาตามกลับไปที่วัดและส่วนทางด้านมาโนดเขาก็ถามชยามว่าไหนว่าจะออกเดินทางไปเขียนหนังสือไงแล้วไหนทำไมยังอยู่บ้านอยู่เลยเนี่ยเอ้าพี่ก็รอให้งานเทศกาลจบก่อนไม่ได้หรือไงอะมาโนดก็งงเลยน้องกูไปนับถือเทพเจ้าตั้งแต่เมื่อไหร่วะซึ่งงานเทศกาลเนี่ยมันก็มีอยู่9วันแล้วพอวันที่3ชยามเขาก็มาเจอไมตรีอีกรอบหนึ่งรอบนี้เขาก็บอกว่าตอน4 ทุ่มให้มาเจอกันทางใต้แล้วกันไมตรีเธอก็นอนคิดอยู่พักหนึ่งว่าจะไปดีไหมเนี่ยถ้าเกิดว่าโดนจับได้ขึ้นมานี่เธอโดนขังยาวแน่เลยแต่พอคิดไปคิดมาไปดีกว่าซึ่งตามกฎแล้วไมตรีเธอก็ไม่มีสิทธิ์ก้าวออกมานอกวัดด้วยซ้ำแล้วนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยที่เธอฝ่าฝืนกฎและหลังจากที่ได้ออกมาเที่ยวกับมาโนดรอบหนึ่งหลังจากนั้นไมตรีเธอแอบหนีเที่ยวมาทุกคืนเลยและคนที่รู้เรื่องนี้ก็มีอยู่คนเดียวก็คือมาโนดและชื่อของไมตรีที่จริงก็เป็นชื่อที่วัดตั้งให้ชยามเขาคิดว่าชื่อนี้ไม่น่าเหมาะหรอกจากนี้ไปเขาก็ขอเรียกไมตรีว่าโรซี่ดีกว่าและในคืนสุดท้ายของงานเทศกาลทางชยามเขาก็ถามโรซี่ว่านี่จะหนีไปกับเขาเลยได้ไหมโรซี่เธอก็คิดหนักเลยเธอเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะใช้ชีวิตในโลกภายนอกยังไง ถ้าเกิดว่าหนีออกมาแล้วมีคนรู้สังคมด้านนอกจะรับเธอได้เหรอชยามเขาก็ให้โอกาสโรซี่เลือกเลยเพราะว่าเขาเองก็จะไปจากเมืองนี้แล้วเหมือนกันจากนั้นอีกวันหนึ่งชยามเขาก็ลุ้นว่าโรซี่จะหนีมากับเขาไหมเขาก็ยืนรออยู่สักพักหนึ่งยังไงโรซี่ก็ไม่ยอมออกมาแต่ว่าอยู่ๆรอบนี้เขาก็เห็นว่ามีคนเดินเข้าไปข้างในทางชยามเขาก็เลยเดินเข้าไปดูข้างในว่ามันมีเรื่องอะไรไหมพอเดินเข้ามาเขาก็เห็นว่าโรซี่โดนซ้อมซะยับเลยเขาก็เลยถามคนที่อยู่แถวนี้ว่าเกิดอะไรขึ้นซึ่งอันที่จริงก่อนหน้านี้ทางโรซี่เธอเก็บของและกะว่าจะหนีออกมากับชยามเนี่ยแหละแต่ว่าตอนนั้นหลวงพ่อเขาก็เดินเข้ามาพอดีซึ่งก็เหมือนเดิมเขาก็มาเลือกผู้หญิงไปนอนด้วยและรอบนี้มันก็ดันเลือกเด็กเลยทางโรซี่เธอก็เลยไม่ยอมละแต่พอไม่ยอมแบบนี้ก็โดนเจ้าอาวาสกระทืบเข้าให้กระทืบไม่พอไอ้นี่แม่งเยี่ยวใส่ด้วยแล้วพอชยามเขารู้เรื่องนี้เขาก็ของขึ้นเลยและส่วนทางด้านนักบวชที่กำลังทำพิธีอยู่ชยามเขาก็ขับมอไซค์เข้าไปในงานแล้วก็ไล่กระทืบนักบวชพวกนี้และส่วนเจ้าอาวาสตัวดีเขาก็โดนกระโถนตีกระบาลเข้าให้แล้วพอลูกศิษย์แต่ละคนจะเข้ามาช่วยก็โดนเหมือนกันและทางเจ้าอาวาสก็ยังไม่เข็ดก็มาให้เขากระทืบเล่นอีกและเรื่องทั้งหมดเนี่ยก็มาจากปัญหาของหำมึงล้วนๆทางชยามเขาก็เลยตัดทิ้งให้จากนั้นเขาก็จับเจ้าอาวาสไปย่างต่อเลยและทุกคนที่อยู่ที่นี่ก็จำไว้ด้วยผู้หญิงพวกนี้ไม่ใช่ทาสของใครแม้แต่ของเทพเจ้าก็ไม่ใช่จากนั้นชยามเขาก็พาโรซี่มาที่เมืองเดลีเขาก็กะว่าจะมาทำงานที่สำนักพิมพ์ที่นี่เจ้าของเขาก็บอกว่าเขาก็ไม่มีค่าจ้างจ่ายให้หรอกแต่ว่าจะมีให้แค่ที่พักกับอาหารแค่นั้นแล้วพอชยามเขาทำงานที่นี่ไปได้สักพักหนึ่งทางโรซี่เองเธอก็กลายเป็นครูสอนเต้นให้กับเด็กๆแถวนี้และส่วนทางด้านชยามพอเขามีโอกาสเขาก็อยากให้บทความของเขาเนี่ยตีพิมพ์ลงในหนังสือพิมพ์มั่งเจ้าของสำนักพิมพ์ก็อ่านดูแล้วแม่งบทความรุนแรงเหลือเกินแต่ว่าเขาเองก็ชอบเพราะงั้นก็ตีพิมพ์ไปเลยและบทความที่ชยามเขียนเขาก็ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากนั้นชยามเขาก็ตีพิมพ์หนังสือของตัวเองขึ้นมาซึ่งมันก็เป็นหนังสือเกี่ยวกับการปฏิรูปสังคมและผลตอบรับของหนังสือเล่มนี้ก็คือก็กลายเป็นที่นิยมอีกและไปไปมามาเจ้าของโรงพิมพ์ก็โดนจับซะอย่างนั้นข้อหาที่เขาอนุญาตให้ตีพิมพ์หนังสือที่เป็นอันตรายต่อรัฐบาลแต่ต่อให้เจ้าของสำนักพิมพ์โดนจับชยามเขาก็ยังไม่กลัวและล่าสุดเขาก็ตีพิมพ์เรื่องของผู้หญิงที่อยู่ในวัดและหัวข้อก็คือเทพเจ้าและโสเพณีชยามเขาก็เขียนนิยายที่สื่อให้เห็นว่าผู้หญิงพวกนี้โดนกดขี่ยังไงแล้วพอบางคนที่เห็นด้วยพวกเขาก็เริ่มออกมาต่อต้านเรื่องพวกนี้มากขึ้นแต่คนบางคนที่ยังคิดว่าเรื่องพวกนี้ถูกต้องพวกเขาก็มองว่าชยามก็คือกบฏคนหนึ่งและด้วยความที่คนส่วนใหญ่ตอนนี้ออกมาประท้วงกันมากขึ้นทางรัฐบาลก็เลยมีคำสั่งห้ามใช้ระบบเทวทาสีในวัดและส่วนทางด้านชยามเองเขาก็กลายเป็นคนมีชื่อเสียงมากขึ้นบริษัทของเขาก็ใหญ่โตมากขึ้นหนังสือที่เขาพิมพ์ออกมาก็ขายดีทุกเล่มและอยู่วันหนึ่งมาโนดเขาก็มาหาชยามที่นี่เขาก็มาบอกว่าตอนนี้พี่ใหญ่ของเราไม่สบายหนักเลยอย่างน้อยก่อนที่พี่ใหญ่จะตายชยามช่วยกลับไปเยี่ยมเขาสักครั้งได้ไหมซึ่งทางโรซี่เองเธอก็ไม่อยากให้ชยามกลับไปที่หมู่บ้านนั้นหรอกเพราะว่าตอนออกมาเราสองคนก็สร้างเรื่องไว้ซะเยอะเลยชยามเขาก็คิดว่าไม่เป็นไรหรอกแค่กลับไปเยี่ยมที่บ้านเองและระหว่างที่กลับมาที่บ้านมาโนดเขาก็บอกว่า เขาเนี่ยเป็นแฟนคลับของชยามคนหนึ่งเลยหนังสือกี่เล่มกี่เล่มเขาก็ซื้อมาอ่านหมดแต่เขาก็ไม่ให้พี่สองคนนั้นรู้หรอกเดี๋ยวจะโดนด่าเอาและระหว่างที่นั่งเรืออยู่ชยามเขาก็นั่งแต่งเรื่องสั้นไปด้วยแล้วพอชยามกลับมาที่บ้านพี่คนที่สองก็ใช้ให้มาโนดไปซื้อของที่ตลาดให้หน่อยและส่วนทางด้านชยามพี่สะใภ้ของเขาก็หาข้าวให้กินพอพี่ใหญ่เดินออกมาเขาก็ถามว่าสบายดีใช่ไหมเนี่ยได้ข่าวว่าช่วงนี้มีชื่อเสียงดังใหญ่เลยเอางี้ดีกว่าไหนๆเราก็ครอบครัวเดียวกันเขาก็หาผู้หญิงไม่ชยามคนหนึ่งวันนะเดียวกันแต่งงานแล้วจะได้มาอยู่ที่นี่ไงพูดแบบนี้กูไม่กินแล้วข้าวเขาก็บอกว่าเขาแต่งงานกับภรรยาของเขาไปแล้วพี่คนที่สองก็ถามว่ามึงแต่งงานกับโสเภณีเนี่ยนะพูดแบบนี้ชยามเขาก็ของขึ้นแต่ขึ้นได้แค่แป๊บเดียวก็โดนพี่ใหญ่เสียบเข้าให้อ้าวช็อกเลยกูมึงแทงกูทำไมเนี่ยและส่วนไอ้พี่คนที่สองก็แทนที่จะห้ามมาแทงซ้ำอีกและส่วนพี่สะใภ้ก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยพี่ใหญ่เขาก็บอกว่าตั้งแต่ที่มึงสร้างเรื่องเอาไว้ที่เนี่ยคนในหมู่บ้านตอนนี้ก็มองพวกเราไม่ต่างกับจันทานรู้ไหมว่าครอบครัวของเราใช้ชีวิตที่นี่ลำบากแค่ไหนและความตายของเองเนี่ยก็จะเป็นทางเดียวเลยที่จะทำให้อนาคตลูกหลานของพวกเราดีขึ้นสุดท้ายชยามเขาก็ไม่ได้พูดอะไรสักคำก็ตายซะแล้วแล้วพอมาโนดกลับมาเขาก็ช่วยน้องของเขาไม่ทันเขาก็ได้แต่โทษตัวเองกูไม่น่าพาน้องมาตายที่นี่เลยและกลับมาที่ปัจจุบันตอนนี้ทางด้านวาสุเขาก็จำได้แล้วว่าชาติก่อนมันเกิดอะไรขึ้นแล้วพอเขากลับมาที่สำนักพิมพ์ที่เขาเคยอยู่สำนักพิมพ์ที่นี่ก็ปิดตัวก็เจ๊งไปตั้งนานละและส่วนคนที่อยู่ที่นี่ก็มีแค่หลานของเจ้าของสำนักพิมพ์วาสุเขาก็ถามว่าโรซี่ยังอยู่ที่นี่ไหมโรซี่ที่เป็นครูสอนเต้นที่เคยอยู่ที่นี่ไงเธอก็บอกว่าถ้าจำไม่ผิดโรซี่น่าจะกลับไปตามหาสามีที่หมู่บ้านมั้งแล้วก็ได้ข่าวมาว่าเธอโดนฆ่าตายพร้อมกับชยามนั่นแหละแต่เรื่องของชาติที่แล้วก็ต้องเอาไว้ก่อนเพราะว่าวันพรุ่งนี้วาสุเขาก็ต้องมาขึ้นศาลเหมือนเดิมแล้วสาเหตุที่วาสุจะใช้แก้ตัวก็คือเขาก็คือชยามที่กลับชาติมาเกิดใหม่เพราะงั้นเรื่องราวในหนังสือก็เลยเขียนเหมือนกันไงทนายกฤษณะเขาก็นั่งฟังแล้วก็ฮาเหลือเกินจะให้พ้นความผิดละเมิดลิขสิทธิ์เพราะว่ากลับชาติมาเกิดใหม่เนี่ยนะและส่วนวิดีโอที่ถ่ายมาก็แค่การแสดงถ้าเกิดว่าทางศาลยอมรับวิดีโอนี้ว่าเป็นหลักฐานนะเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็คงมีคนถ่ายวิดีโอแล้วก็บอกว่าตัวเองเป็นเทพเจ้ามาที่ศาลอีกอะและการสะกดจิตมันก็ใช้เป็นหลักฐานในการพิสูจน์ความจริงไม่ได้เลยและอย่างที่สองไอแนวคิดการกลับชาติมาเกิดก็เป็นเรื่องงมงายชัดๆเรื่องนี้ไม่สามารถพิสูจน์ความจริงได้ด้วยซ้ำอ้าวถ้างั้นไอ้จุดแดงๆที่หน้าผากของคุณเนี่ยคืออะไรเนี่ยมันก็เป็นเครื่องหมายที่บอกว่าคุณศรัทธาพระวิษณุไม่ใช่หรือไงแล้วตอนที่พวกคุณสร้างโบสถ์สร้างวิหารพระวิษณุขึ้นมาไม่เห็นมีใครขอหลักฐานพิสูจน์ความจริงเลยว่าพระวิษณุมีจริงไหมและเหตุการณ์กลับชาติมาเกิดแบบนี้มันก็เคยเกิดขึ้นมาก่อนในปี 1939 มันก็มีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งเธอก็บอกกับทุกคนว่าเธอคือลูกดีใบกลับชาติมาเกิดตอนนั้นก็มีการจัดตั้งคณะกรรมการตั้ง15 คนเพื่อหาความจริงเรื่องนี้ตอนนั้นก็มีแค่ท่านคานธีคนเดียวที่คิดว่าไม่ใช่เรื่องงมงายและสุดท้ายผลสรุปก็คือเด็กผู้หญิงคนนั้นคือลูกดีใบกลับชาติมาเกิดจริงๆและในคดีนั้นก็ไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์อะไรหรอกที่พิสูจน์ความจริงเรื่องนี้ได้ และส่วนลูกความของเธอก็คือชยามสิงห์ลอยที่กลับชาติมาเกิดใหม่เพราะงั้นการที่เขาเขียนเรื่องของตัวเองมันก็ไม่ใช่การละเมิดลิขสิทธิ์ทางศาลก็เลยจะเลื่อนการพิจารณาคดีไปเป็นวันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งและประเด็นของวาสุตอนนี้ก็ดังไปทั่วประเทศเลยเพราะว่าวันนี้ศาลก็จะตัดสินว่าวาสุคือชยามสิงห์ลอยที่กลับชาติมาเกิดไหมแต่ว่าดูจากการเกริ่นนำของศาลและทางวาสุยังไงก็ไม่รอดแล้วก่อนที่จะมีคำตัดสินมันก็มีผู้ชายคนหนึ่งขอยื่นหลักฐานสำคัญที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ซึ่งลุงคนนี้ก็คือมาโนชพี่ชายของชยามทางครอบครัวของชยามตอนนี้ก็มีแค่มาโนชคนเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่แล้วพอมาโนชเขามองหน้าวาสุเขาก็จำได้ว่าผู้ชายคนนี้คือน้องชายของเขาแน่ๆและเขาก็ขอยืนยันกับศาลเลยว่าวาสุนี่แหละก็คือชยามสิงห์ลอยที่กลับชาติมาเกิดใหม่ทางลูกหลานก็งงนี่ปู่กูเล่นอะไรเนี่ยพอเป็นแบบนี้ทางทนายเขาก็ต้องออกโรงเองคุณจะบอกว่าวาสุคือน้องชายของคุณที่ตายไปแล้วเมื่อ45 ปีก่อนเนี่ยนะตอนนี้คุณก็อายุ85แล้วด้วยความจำก็คงเลอะเลือนถ้าเกิดว่าคุณคิดว่าวาสุคือน้องชายของคุณจริงๆคุณมีหลักฐานอะไรมาพิสูจน์เรื่องนี้ไหมมาโนชเขาก็บอกว่ามีทำไมจะไม่มีคนที่ก๊อปงานตีพิมพ์ของคนอื่นใครๆก็ทำได้แต่คนเราไม่สามารถก๊อปงานที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์ได้หรอกและงานที่ยังไม่ได้ตีพิมพ์ของชยามก็คือเรื่องสั้นที่เขาเขียนเอาไว้ก่อนตายและบทเรื่องสั้นเรื่องนี้ก็ตรงกับหนังสั้นของวาสุตอนนั้นตอนที่มาโนชได้ยินว่าวาสุก๊อปงานเขาก็เคยลองเปิดไปดูหนังสั้นที่วาสุทำเนื้อเรื่องพวกนี้มันก็ตรงกับเรื่องสั้นน้องชายของเขามากและเรื่องสั้นเรื่องนี้ก็มีแค่เขาคนเดียวด้วยที่รู้ถ้าเกิดว่าเขาไม่ใช่ชยามกลับชาติมาเกิดจริงแล้วทำไมเขาถึงเขียนเรื่องสั้นเรื่องนี้ได้อะเพราะงั้นในฐานะประธาน SR Publisher เขาก็ขอถอนฟ้องคดีนี้ทั้งหมดเพราะวาสุไม่ได้เป็นแค่เจ้าของนิยายพวกนี้ด้วยซ้ำแต่เขาเนี่ยแหละที่คือเจ้าของบริษัทตัวจริงและในเมื่อคนยื่นฟ้องขอถอนฟ้องเองทางศาลก็เลยมีคำตัดสินให้คดีนี้ปิดไปแล้วพอมาโนชกับวาสุทั้งสองคนได้คุยกันมาโนชเขาก็ขอโทษจริงๆที่เกิดเรื่องแบบนั้นขึ้นเขาก็ไม่นึกเลยว่าพวกพี่จะกล้าทำกับนายแบบนั้นและส่วนของทุกอย่างในบริษัทเขาก็ขอยกให้ชยามหมดเลยเรื่องบริษัทไว้ก่อนเถอะแต่เขาเองตอนนี้ก็อยากรู้เหมือนกันว่าโรซี่เป็นยังไงมั่งโรซี่เธอก็ยังมีชีวิตอยู่ไงเพราะว่าตั้งแต่เกิดเรื่องกับชยามตอนนั้นเขาก็เลยพาโรซี่ไปซ่อนไว้อีกที่หนึ่งเพราะเขากลัวว่าพวกพี่ๆจะตามมาฆ่าเธออีกตอนแรกหลังจากที่พวกพี่ๆตายไปแล้วเขาก็เคยชวนโรซี่มาอยู่ที่บริษัทแต่ว่าเธอก็ปฏิเสธตอนนี้โรซี่เธอก็เลยไปอยู่บ้านญาติของเราแทนแล้วพอวาสุเข้ามาที่นี่ตอนนี้โรซี่เธอก็ยังทำงานเป็นครูสอนเต้นเหมือนเดิมแล้วพอโรซี่ได้เจอกับวาสุเธอก็รู้ทันทีว่าชยามกลับมาหาเธอตามสัญญาจริงๆและก่อนหน้านี้โรซี่ก็เคยบอกไว้ว่าถ้าเกิดว่าเธอจะต้องตายเธอก็ขอตายข้างๆชยามดีกว่าและจากนั้นโรซี่เธอก็จากไปอย่างสงบและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ